จ้า อ้าวว่าจะกด การเชื่อมต่อช้าก็มาบังซะแล้ว เพื่อนเอ้ย ร้อนมากๆเลย <laughs> ขึ้นไล่สุดกับอันนี้หลุด <laughs> กระนิดหลุด ขึ้นไล่สุดนิดกระหลุด สัญญาณขาดไปเลยเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีย่ามพีทคุณประพีท คุณอรุณีตอบกับ แม่พีทจ้าสวัสดีค่ะแม่ประพีทคุณยาต้นข้าวเนาะเรียกคุณวิภานะเนาะ คุณวิภาหรือแม่วิภาบอก เป็นน้องยายต่อบ่ ทักทายค่ะคุณอรุณีว่า รับแล้วล่ะพี่น้องบ้านเอ้ยเสื้อสีรับได้ ป่วยตั้งโดน เหม็นปันใดเด้อยาเด้อบ่ได้คอมเมนต์ปันใดเอาใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าย่างอย่างเดียว <laughs> มีแต่ย่างก็ขี่รถ โอเคค่ะ เหมือนบ่พี่น้องแค่ตอนเร็วมันก็เป็นเหมือน ก็เป็นกับสายตา โอ้ยทำไม มดกับเขามาในผีเด้เขามาในหมองเฮานั่งสิ ตัวแต่ยังหัวยังหัวก็ตั้งซื้อ กระแตกระหลอกไปเบิดละ ซื้อกระแตกระหลอก สวัสดียายต่อจ้าจ้าสวัสดีจ้าน้องหมี บุญสีข่อยงามงามเด้อบักทึกไงข่อย มันติงยองแงงยองแงงข่อยเลยสิกวย อากาศแห้งแล้งแห้งเลยเฮ็ดจังได ไถนากับน้องแนนว่า โอ้ยตายายต่อขึ้นไล่แท้ โอ้คนโหดว่า จ้าสวัสดีจ้าน้องแนนสวัสดีคนไกลบ้านพาเพลิน น้องแนนจ้า รับเด้อลูกหลาเด้อรับเด้อรับเด้อ ก็ขึ้นอยู่เด้อพี่น้องขึ้นมาอีกล่ะ เลยพี่น้องถ้ามีรถใหญ่ก็สิไข่อยู่เฮาบ่มีรถใหญ่คือเพิ่นเนาะ มีแต่มอเตอร์ไซค์กับรถพ่วง แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ถ้ามีเงินซื้อก็ได้กินที่แซ่บๆแน่มียายต่อก็สิมีแต่เมนูปลาล่ะพี่น้อง พ่อบ้านไปหาปลา โอ้ทั้งข้างแต่ว่าข้างนอกเพิ่นลมเย็นลม ตึงๆแม่แดงลงแล้วบ่น้องแนนแม่แดงลงหรือยัง บ่ได้ไปหาฮอดแม่แดงว่าฮอดก็ ไล่เลยได้เวลาขึ้น น้องน้ำก็พากันบุกเบิดเอาโลด หลุมบ่อนั่น ปีนี้แล้งแฮงเลยปีนี้ แต่ก็กลับมาเนาะแต่ว่าก็กลับมา เพราะว่ามันร้อนแฮง ร้อนมากเลยน้องเนียน เนาะ ก็ได้กินแต่ปลา เดี๋ยวก็แกงเดี๋ยวก็ป่นเดี๋ยวก็นึ่งอย่างนั้นแหละจ้า จ้าขอบคุณ ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะน้องหมีตอบกลับ ช่างวงตระกูลชาวนาจ้า ขอบคุณ เขากสิมาหอดน้องแน่นเอ้ย เพิ่งจะมาถึงร้อนมากเลย ขี่รถก็ฮ้อนฮ้อนขี่รถ คุณย่าต้นข้าวให้หัวใจหนูเปิดตาฟังนะจ้า ก็อยากได้ตัวเมีย เพื่อนเลย ร้อนมากๆเลย <laughs> มันมืดบ่นอนนี่เนาะ ข่อยก็มืดอยู่ผู้เดียว ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะน้องหมีตอบกลับ ช่างวงตระกูลชาวนาจ้า ขอบคุณ ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะน้องหมีตอบกลับ ช่างวงตระกูลชาวนาจ้า ขอบคุณมักของเย็นเด้เพิ่นนี่ เพิ่นนี่มักของเย็น บ่มืดบ่มีแดงว่า สวัสดีย่าต้นสายตาข่อย เป็นน้ำสายตาเฮาเนาะ
โอ้ยเอามือลงกูดูนั่นเอ้ย
มันเป็นไอความร้อนเนาะมันเป็นสันไทย
เฮ้ยเขาขี่เดินแต่ยังเพื่อ
เป็นสันไทยแล้วร้อน ทำไมมันเป็นมืดๆเนาะมันครึ้มบ่มันมืด พ่วงนี่อุ้ย วันนี้จะทำเมนูกุ้ง แช่น้ำปลาค่ะให้ยายจ้าจ้า โอ้ยปวดเอวข่อย สวัสดีค่ะคุณแม่แดง ตาบ่ได้เปิด สวัสดีค่ะน้องแนนสาวไทยไกลบ้านเนาะ ตอบกับคุณย่าน้องทุกคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณน้องๆทุกคน ที่เข้ามาส่งพลังบวกกำลังใจให้ยายต่อเด้อ เดี๋ยวก็ ไม่เห็นดวงตาใครสักคนเลยวันนี้10 นาทีแล้วนะ เมื่อน้ำไหลไหล ตามสั่งแม่ <laughs> ลงคลิปสร้างวงสีตอนประแดกโอ้ยายต่อมักคือกันตามมาหงที่ตอนประแดกแม่มันมามือแม่มันเกิดกับฝนใจมาพอดี โอ้ยเจ็บเอวด้วยพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อข่อยเจ็บเอว ทำไมมันเป็นมืดๆนะมันขึ้นบ่อนมืด พี่น้องนั่งโดนแล้วก็เลย อากาศร้อน ลงทงลงหน้าเด้อันกังขั้นห่มไป คิดจะว่าขอยไปเบิ่งกองทาน แล้วเนาะอีก2 นาทีจ้า ขอบคุณน้องๆเป็นกำลังใจให้ครับผมจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ไม่เห็นกันนานเลยจ้ามาแล้วจ้าว่าสัน โอ้จ้าจ้าสวัสดีจ้า มาหอดโรงพยาบาลผลดิสวัสดีค่ะ คุณย่าต้นข้าวตอบกลับ น้องเนนนะ ข่อยเลยไปหอดโรงพยาบาลเลยจ้าเด้อ เป็นช่างบุ้งเนาะลงคลิปตำบักม่วงโอ้ยอยากแห้งเลยมาตำบักม่วงกิน หลานนอนแล้วกะ กวย มัน นอนเด้อลูกหลานเด้อคนเก่งคนเก่งของยานอนแล้ว มีแนวบอกสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบอกอีหยังแล้วโอ้ยว่า น่าสิตกอีหลีนี่สวัสดีค่ะเนาะ น้องหมีตอบกับยายวิภาจ้า แม่มันมามือแม่มันเกิดกับฝนใจมาพอดี โอ้ยเจ็บเอวด้วยพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อข่อยเจ็บเอว ตำบักม่วงบักงูนั่นล่ะ มันแสบเด้อพี่น้องกินอาหารบ้านเฮามันจะแสบ สวัสดี เป็นตอนเที่ยงพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยมันเลื่อนเองนี่ บ่มืดบ่มืดแม่แดงว่าโอ้ตาข่อย มันเป็นตอนเที่ยงพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยทั้งงัวทั้งกระบือนั่นล่ะเขาจะเอาไว้ มันฮ้อนแห้งแม่แดง บ่มีหนองน้ำบ่มีหนองน้ำให้อันได้นอนเนาะลืมล่ะน้องแนนสิขึ้นวันอังคารบ่วันอังคารกับวันเสาร์บ่ ลืมอยู่แล้วเนาะ อากาศมันฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยจะสิขึ้นเด้ขึ้นดง กินหลายบ่ได้มันจะเป็นไขมันเนาะ กินพอดีพอดี กุ้งก็โอ้ยหลายหอยแครงก็เยอะ โอ้ยไม่เห็นกันนานเลยเนาะ ขาถือแข้งถือแขนก็บ่ได้ ต้องวันค้อมหัวเห็นแต่หน่วยตาจังไปได้ สวัสดีทุกคนบักจกกับ <laughs> บายบ่ได้มันฮ้อน ง่วงนอนที่หมอ ตาปือแท้บ่มาแต่ ตลาดโทรศัพท์มันฮ้อนบ่เหรอพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนบ่เหรอ โทรศัพท์ฮ้อนบ่เหรอจริงของยา เพิ่นโหของยาตัว